One step two step การที่ทำซูโม่นะคะ นอกจากได้ต้นขาด้านในที่ชอบเบียดกันนะคะ มันจะสร้างกล้ามเนื้อนะคะในนี้จิกเข้าไปเนี่ยเราจะเจอเลยนะคะว่าเป็นลูกนะคะ เป็นกล้ามเนื้อนะคะ และมันดีกับคนที่หลังแข็งแล้วย่อไม่ลงนะคะ มันจะทำให้ย่อลงและได้ก้นนะคะ แล้วบอกแล้วถ้าลงลึกในการดีดตัวขึ้น มันใช้กล้ามเนื้อท้อง ท้องล่างจะออก ท้องล่างจะออกด้วยนะคะ ดีดลงดีดเวลาเราดีดตัวขึ้นเราจะใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะ นั้นก็จริงๆแล้วมันเป็นท่า sumo squat หรือ squat ที่ลึกมันได้ท้องสะโพกต้นขาผลักเหมือนเดิม อ้าให้กว้างผลักแล้วดึงลงนะคะ แต่ลงไปต้องต้นขาด้านในตึงขึ้นมาขมิบก้นแน่น เหมือนเดิมแต่อ้าขากว้างสองสังเกตนะคะ หลังไม่โก่งนะคะ อันนี้ผิดนะคะ หลังจะต้องแบบตรงเป็นกระดาษ นะคะ หลังถูกไม่ถูกเวลาไปอย่างเงี้ย หลังขาตึง ถ้าหลังตรงหลังขาตึง ถ้าหลังไม่ตรงปุ๊บขาไม่ตึง อันนี้ขาตึง อันนี้ขาไม่ตึง นะคะ ปรับหลังให้ดีด้วยนะคะ ถ้าปรับหลังถูกนะคะ หลังขาตึงมากนะคะ สี่ ห้าขมิบด้วย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า